เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted นะครับ แล้วหลังจากที่คราวที่แล้วเรา ไปลงไอ้ไฟบีชนะครับ ไอ้ตะขาบยักษ์ ตอนนี้ผมก็ ไล่ลงแทบทุกอันแล้วล่ะ ก็พอจะ รู้ทริครู้เทคนิคเล็กน้อย แต่ว่าบอกเลยว่า ดันนี้แม่งเป็นดันที่ ยากมากๆครับผม มันเหมาะกับคนที่มีตัวเยอะๆ ตัวครบๆรูนแน่นๆเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นไม่ถึงพวก A ผมว่ามันได้ของน้อยมาก เพราะผมแบบบางทีผมก็ได้แค่ B บวกอะไรเงี้ยตายก่อน นะ ก็ มาแชร์เทคนิคแล้วกันถึงผมจะผ่านไม่ได้ทุกดันนะครับ ผ่านมาได้ก็แบบแล้วแต่ดวงฟุกๆบางทีก็แบบ เหมือนแบบเปอร์เซ็นต์แม่งแบบไม่แน่นอนนะครับ ปกติลงมังกรเราได้แบบเก้าสิบห้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้แม่งแบบ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ นึกจะผ่านก็ผ่าน นึกจะไม่ผ่านก็ไม่ผ่านนะครับ ดันไฟ ก็พอรู้กันอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาลงทั้งสามดันพร้อมกันอีกครั้งนะครับ พร้อมแบบ แนะนำเทคนิคแล้วกัน ก็เริ่มจากธาตุน้ำ ธาตุน้ำนะครับ อันนี้ ก็มีคนแชร์ๆกันแล้ว มันจะสร้าง ไม่สร้างนี่ มันจะใช้ธาตุน้ำแข็งอะไรของมันไม่รู้ว่าทำให้เราแบบ เลือดเหลือน้อย วิธีสู้คือเราต้องเอาตัวเร่งเกจไปนะครับ ไปช่วยเร่งให้ น้ำแข็งมันหายไป Max เอช พี เราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง ทีมที่ผมจัด นี่มันก็ไม่ใช่ทีมบ้านๆหรอกครับ มันเป็นทีมที่ผมมีอะ อาร์คไฟให้อาร์คลมผมเป็นตัว def สาย def ครับ แล้วก็อันดี จริงๆควรถ้าใครมี damage หนักๆก็ทำไปเลยครับ แต่ผมแบบไม่มี damage ลมเลย มีก็ไม่ใช่ rune อี เอ็กซ์ วันนี้ว่าจะลอง เอาลิงลมมาเล่นดูนะ รอบนี้จะลองลิงลม โอ้ย เลื่อนไม่ติด พัดลมอยู่ไหน เฮ้ยทำไมมันเลื่อนไม่ค่อยติดวะ แล้วก็อีฟิต เฮ้ย ไม่ใช่นี่นุเด้ ฟิตน้ำอยู่ไหนเนี่ย ตั้งแต่มันปรับเป็นสองแถวนี่ผมแม่งงงชิบหายเลยครับ อีกตัวนึงก็จะเป็นบอลน้ำนะฮะ เอาบอลน้ำไปเล่นเกตตัวเดียวไม่รู้พอไหมฮะ ก็ลีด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 นี่แล้วกัน เฮ้ยผมว่ามันต้องลีดเดฟดิ อันนี้ลองดูแล้วกันครับผม ปกติผมจะใช้เป็นหมวยน้ำแทนลิงลมนะฮะ ซึ่งดันน้ำเนี่ยผมผ่านได้ประมาณหลายครั้งอยู่ แต่ผ่านมาแบบฉิวเฉียด นะฮะ ได้คะแนนอยู่ที่อะไรอะพอชนะมันก็ได้สองล้านหนึ่ง ที่เอาลมลงเพราะว่าเราชนะธาตุนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ารอบนี้จะ ฆ่ามันได้กี่รอบ แถวหน้าก็ยังต้องเอาเดฟ ไปนะฮะ เนี่ยมังกรมาอ่ะเมื่อกี้ผมลืมบอกอันนี้มาถึงท่าที่สี่ไอ้ท่า Freezing Law เนี่ยนะครับผม เนี่ยมันจะเอามันตายก่อน ช่วงยำตีนครับ เอาเอาไม่แตกเลย ช่วงนี้ยัด damage เข้าไปรัวๆครับ ยิงรัวๆหน่อยอีฟิตโอ้โหทำได้แค่ ห้าแสนเองครับ ก็ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ถึงมีมอนเยอะแต่ว่าถ้ามอนมันไม่ใช่ มันก็ไม่ผ่านอยู่ดีครับมันก็ไม่ได้ครับ นี่ผมกะจะรีบเก็บโฮมุนคุดมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะครับเนี่ย ถึงได้แต้มน้อยก็ทูซีลงไปครับผม โอ้โหอาร์คึกครับ จริงๆไม่ต้องใช้อันดีนก็ได้นะครับถ้าใครมีแท้งลมดีๆสักตัวหนึ่ง ก็เอาไว้ยืนหน้าได้ครับ อ่าอันนี้ Thorn of Despair จะเป็นการโจมตีสองตัวหน้าครับผมถ้าเกิดไม่มีตัวหน้าก็ตีใส่ตัวหลังโคตรแรง อันนี้ Ice Sweep โจมตีหมู่พร้อมกับมีโอกาสติด freeze นะครับ เฮ้โชคดีเรามี immune พอดีครับ เลย freeze แค่บอล ล่วงแล้วล่วงแล้วย้ำย้ำตีน เกาะแตกอ้าว slow ครบครับผม รอบนี้น่าจะได้ damage พอสมควร อี เอ็กซ์ กันหน่อยเด้เออ เออขอ อี เอ็กซ์ อีก โอ้ถือว่ายังน้อยนะครับเนี่ย เนี่ยผมฆ่าได้สองรอบแล้วรอบนี้ก็จะตายห่าครับ นี่ โจมตีสองตัวหน้า นี่ก็เหมือนกันนะครับมันเหมือนท่ามันจะวนลูปอะท่าแรกมันจะ Freezing Law คือ ใช้ไอ้น้ำแข็งมาล็อกเราให้ Max เอช พี เราเหลือน้อยนะครับแล้วก็ตามด้วยท่าสองคือ Thorn of Despair คือโจมตีสองแถวหน้าไอ้ตัวหน้าสองตัว ไม่ใช่สองตัวเดโจมตีแถวหน้า นะครับ แล้วก็ตามด้วยท่า Ice Sweep โจมตีหมู่พร้อมมีโอกาสติด ฟีดนะครับแล้วก็วนลูปมาวนลูปมาแล้วก็ตามด้วยท่า ulti คือ ลบ buff ทั้งหมดพร้อมพร้อมโจมตีหกฮิตนะครับผม เดี๋ยวเราสังเกตพอเราเร่งเกจนะครับไอ หลอดฟ้าๆที่มันมาบล็อกเรามันก็จะ เร่งขึ้นไปเร็วขึ้น ก็ทีมผมผมว่าน่าจะขาด damage นะครับผม โดน ulti แล้ว โอ้โหดูดิหกที แม่งอันดีนบินเลยครับขนาดธาตุลมแล้วเนี่ย damage กันหน่อยเพื่อน ลิงหน่อยโอ้โห อืม สู้เขาลูก เนี่ยขนาดเป็นธาตุลมยังตีน้ำแข็งได้เลย โอ้ยโดนอีกแล้วอืมเร่งเข้าไป เฮ้ยไม่ฮิวหน่อยเหรอ เอาแล้วอีกนิดเดียวจะไหวไหม อย่าเพิ่งตายกันนะครับ น่าจะไม่รอดแล้วเฮ้ยชนะครับ เออเอาลิงลมรอบนี้ชนะเว้ย เรียบร้อยดิเรียบร้อย ผ่านมาได้แบบไม่ถึงสองล้านได้แค่ เอ นะครับ นี่ก็เป็นทีมของผมคร่าวๆแล้วกันใครมีก็ลองไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะฮะพยายามหาตัวเร่ง มาช่วยนะครับ มันไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุด แต่มันก็พอผ่านได้แหละ โอเค ต่อมานะครับดันลม ดันลม Wind Beast นะครับ ผมเคยทำได้ A บวก ค่าได้ด้วย แต่ว่า <laughs> แล้วแต่ดวงจริงๆครับ ตอนนั้นใช้ทีมอะไรวะ ปกติเล่นใน iPad อันนี้ก็มาตั้งใหม่นะ อ่า แพนด้า แพนด้า แพนด้าไฟอยู่ไหนวะ นี่แพนด้าไฟครับผม แล้วก็แวมไฟ ฮาปู้ฮาปู้ฮาปู้ เฮ้ยฮาปู้ไฟหาย นี่ ต้องดูรูนได้ไหมฮะ ลืมไป ลืมเปิด ฮาปู้ผมยืนแถวหน้าเลย พัดลม พัดลม ก็แส้ไฟ จริงๆจัดทีมชนะธาตุก็ช่วยให้เรายืนได้นานในระดับหนึ่งนะครับผม อีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะไรวะ อินุแล้วกัน เนี่ยครับ อ่า อินุ extra counter ดันนี้ผมว่าสำคัญที่ rune extra turn หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าถ้าเราทำ damage ได้เยอะๆ แม่งก็จะยิ่งดีครับ ไม่จำเป็นต้องฆ่ามังกรตาย แต่ว่าทำ damage ให้ได้พวก A บวก นะครับ เพราะว่า คะแนนตอน A ลบเนี่ย A ลบ A A บวก มันได้ของมาแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมสังเกต ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชิ้น สี่ถึงเจ็ด ชิ้นนะครับ ก็แล้วแต่ดวงด้วย อันนี้เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าจะ สู้ไอ้มังกรลมนี่กันยังไงนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าดันนี้แม่งโคตรยาก เคยผ่านแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับ อ่ะ โดยดันลม ไอ้ มันจะเรียกว่ามังกรก็ไม่ได้ดิมันเป็นบีส เป็นอสูรนะครับ เนี่ยท่าแรกคือมันจะมี light lightning รอนะครับผม ก็จะโจมตีมาพร้อมกับ ทำให้เราติดสถานะ Electric Shock เนี่ย ซึ่งไอ้ Electric Shock นี่ก็จะลดเลือดเราเรื่อยๆ วิธีแก้คือเราต้อง heal ให้เลือดเต็มหลอดครับผม ไม่ให้เลือดเต็มหลอดเดี๋ยวให้เลือดเกินหลอดไป แล้ว Electric Shock จะหายไปนะครับ เนี่ยดูนะ เนี่ยเราจะช็อต แล้วเวลาตอนเราช็อตอยู่เนี่ยครับ โดนแรงมาก โดนมันใช้ skill อะไรมาจะแรงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเรา heal จน overload ไปอะ damage ก็จะกลับไปที่ไอ้ตะขาบไอ้อสูรตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นการทำ damage ได้ด้วย เพราะฉะนั้น ดันนี้คือตัว heal ค่อนข้างสำคัญครับผม แต่ว่าตอนติด Electric Shock เนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าเรา heal แบบว่าความแรงตาม เอช พี อะไรเงี้ยแม่งมักจะไม่ค่อยขึ้นเว้ย เลยคิดว่าถ้าเป็นตัวที่ heal ตาม Attack ก็จะยิ่งดี แต่ว่าที่มีคือเป็นธาตุเป็นล่มน้ำครับเอามาโดนช็อคทีช็อคน้ำไปเลยครับผม ก็เลยใช้ทีมนี้ heal ประมาณสามตัวครับเนี่ยพอ heal Electric Shock หาย มันก็จะโดน damage ไปนะครับนี่เห็นไหม นะครับก็เคล็ดลับคือหาตัว heal เยอะๆครับ แล้วก็มี damage ไว้หน่อย อันดันไอ้ดันนี้มันยากจริงดันธาตุลมเนี่ย อันนี้ก็เป็น Wind Sweep นะครับเนี่ย อ๋อโจมตีเราทั้งหมู่นะครับสองครั้ง แล้วก็มันจะเพิ่มเลือดตัวเองด้วยครับ เนี่ยเห็นไหมเพิ่มเลือดตัวเองไปแล้ว เนี่ยตอนนี้เริ่มอาการไม่ค่อยดีครับ ฮิวไม่พ้นหลอด โอ้ยไม่พ้นอีกแล้วเนี่ยโดนโคตรแรงครับ โอ้ย ดูดิแถวหน้า โอ้ยรอบนี้ทำไมดวงไม่ดีเลย ตาย โอ้ยรอบนี้ผมตายตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอวะเนี่ย ปกติจะฆ่าหัวสองได้ก่อนแล้วค่อยตายนะครับ bye bye ลาก่อย ถ้าไม้ตายมันครับ ยิ่งติด Electric Shock ยิ่งหนัก ช็อกน้ำเลย เนี่ยครับแต่แค่บีได้สองก้อน อะไร แก้ตัวอีกทีนึง ใครมีทีมอะไรก็ คอมเมนต์แนะนำไว้ได้นะครับ ช่วยๆกัน เราจะได้เล่นกันเก็บโฮมุนครุสมาเล่นกันได้นะฮะ แม่งใช้หินเยอะเหลือเกิน แถมหลังจาก summon มาได้แล้วต้องมานั่งพัฒนา skill ซึ่งแม่งแบบโคตรเยอะผมไปเห็นมาแล้ว นี่รู้แล้วเดี๋ยวผมคราวหน้าผมเอาไอ้นี่ดีกว่า จีฟิตน้ำดีกว่าแทนแส้ไฟ ทำ damage หนักๆไปเนี่ยครับเพราะยังไงเราก็ ฆ่ามันไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ยจริงๆมันมีสามหัวนะแต่มันสู้กับคนอื่นอยู่ครับ หมุนดูไม่ได้ โอ้โหเว้ยรอบนี้น่าจะอัด damage ได้หนัก อัดเข้าไปดิ ขอหนักๆโหทำไมแส้ไฟไม่เบิ้ลเลยอ่ะ เบิ้ลหน่อย โอ้โคตรน้อยเลย นะฮิวกันซีซัวเดี๋ยวพอโดนช็อตอีกรอบนึงก็ฮิวไม่ทันกัน โอ้ย จริงๆถ้ากดมือผมว่าน่าจะไหวนะ โอ้ยช็อกน้ำแล้วช็อกน้ำ โอ้โอ้ยังดวงดีอยู่เฮ้ยฮิวสิ อืมโอ้ยแรงเหลือเกิน โอ้ยอีกนิดเดียว ยังไม่พ้นขีดเลยแม่งซ้ำอีกแล้ว เนี่ยครับความซวย เอาเว้ยรอบนี้หัวสองต้องร่วงแล้วล่ะ โอ้ยฮาปู้โฮฮาปู้ตาย เวรกรรมครับ ฮาปู้เราทนพิษบาดแผลไม่ไหว เอาว่าอย่างน้อยก็ได้สองหัวน่าจะทำ damage ได้ประมาณ เยอะอยู่นะฮะ อัดเข้าไปอัด damage เข้าไป จริงๆได้สักล้านสามก็ A ลบแล้วนะครับ เอาเข้าไปอัดเข้าไปโอ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้ว นะอย่างน้อยก็ล้านสามนะครับผมเพียงพอใจแล้ว แพนด้าไฟนี่ใช้ดันนี้ค่อนข้างดีนะครับ มีเกาะแตกมีอะไรพร้อมเลยแล้วยืนแทงข้างหน้าได้ มี buff heal regen ด้วยนะครับ เนี่ยดู โอ้โห แค่ไฟกูช็อกน้ำเลย เอ้ยหลุดเว้ยหลุด อีนุไม่ฮิวอ่ะ อืม นี่ไงผลของการไม่ฮิว อีนุต้องฮิวแล้ว ไม่ฮิวด้วย ไม่ฮิวด้วย อืม ช็อกน้ำตายไปเลยแม่ง อ้าว ได้ล้านห้าแล้วครับ จะถึงล้านหกไหม ถ้าล้านหกน่าจะได้ เอ นะครับ โอ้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 ไม่น่าถึงครับ ลากอย อ่า ได้ล้านห้า เอาวะ อันนี้แหละ ค่อยๆฟาร์มไปฮะ เอลบครับผม ตอนนี้มีไอ้นี่กี่เมล็ดแล้ว ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ อันนี้สามร้อย อันนี้ใช้สองร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ดันน้ำดันลม ส่วนดันไฟ ดันไฟจริงๆผมเริ่มผ่านบ่อยนะครับ ดันไฟอันนี้จะใช้ นี่ต้องใช้ตัว skill หมู่เยอะๆหน่อยนะฮะ แล้วผมก็จะเอา damage ไป เป็น ลุงลุงตู่ไปนะครับ ลุงตู่ไปช่วย แล้วก็แวมไฟ แล้วก็ หมวยหรืออีฟิตน้ำดีอะ ลองเอาอีฟิตน้ำไปก่อนแล้วกันครับผม น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่า หรือเปล่า ลองดูครับ ดันไฟรอบแรกเราลงกันไปอย่างงงๆนะครับ รอบนี้เราเริ่มรู้ step มากขึ้น มาไอ้งูงูไฟนะครับ ต้องเรียกมันว่าอะไรดี ตะขาบอะไร เนี่ยพอมันสร้าง minion มานะครับ ถ้าเราทำลาย minion ได้ มันก็จะเลือดลดด้วย แต่ถ้าเราไม่ทำลายพอมันถึง skill ถัดไป minion มันจะพุ่งเข้ามาระเบิดเรานะครับซึ่งแรงโคตรๆเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัว skill หมู่ไว้เยอะๆเลยครับผม ใครมีมังกรไฟนี่สบายเลยนะฮะ skill หมู่สองอันอย่างไอตัวสองตัวหน้าผมก็ มี skill หมู่สองอันเหมือนกัน นี่ค้อนมืดผมได้ หล่อเลยครับงานนี้ โอ้โหแม่ง นี่จังหวะทำ damage แต่ว่า ทำไมไม่เกาะแตกกันหน่อย เกาะแตกกันช้าไปไหม อัดเข้าไปอีกอัดเข้าไปอีกอัดเข้าไปอีก โอ้ยได้แค่หกแสนเอง ไปไปรอหัวที่สอง อันนี้แบบว่า ทีมนี้นะครับห้าสิบห้าสิบเลย ดีกว่าไอ้ สองทีมนั้นเยอะครับผม มีโอกาสผ่านห้าสิบห้าสิบนะครับ อันนี้ถ้าเราเคลียร์ไอ้ minion ไอ้ลูกระเบิดได้ก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเคลียร์ไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวปัญหาเกิด เนี่ยเคลียร์ทันก็สบายครับ นะช่วงเวลาทำ damage ยังช่วยเกาะแตกก่อนได้ไหม เออ slow ด้วยครบ อัดเข้าไปหนักๆลูก damage โอ้พัดไม่ยอม buff ดาบเออ buff ดาบหน่อย ขออีกที่ อ้าวเดียมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเบิ้ลอีก โอ้ได้มาเยอะพอสมควรครับรอบนี้เป็นหมื่นสี่เอ้ยล้านสี่ ดูดิว่าจะจบได้ไหม โอ้ยสวยแล้ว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 ครับ ไม่ยอม skill หมู่กันนะฮะ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอ้โหถ้าทำ damage ได้เยอะ แวมก็ตาย อืม นาก่อนครับ โหวะ แต่ถึงเราไม่ชนะเราก็ทำ damage ไปได้ล้านเจ็ดนะครับ ซึ่ง A บวก A ลบแม่งก็ไม่ต่างกันมากได้ของใกล้ๆกันนะฮะ จบแล้วครับ พุ่งเข้ามา โอ้โหพุ่งมาพร้อม ulti เลยคราวนี้ ไม่น่ารอด ต่ำ แน่ ก็นี่แหละครับ สรุปง่ายๆคือดัน ดันน้ำเอาตัวเร่งเกตไปสู้นะครับผมแล้วก็ดันไฟเอาตัว skill หมู่ไปสาดเยอะๆส่วนดันลมก็ใช้ตัว heal ครับเอาตัว heal ไปช่วยลบ Electric Shock ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ monster แล้วก็ rune ของเพื่อนๆทุกๆคนแล้วนะครับผม โอเค ก็หลังจากที่ ลงมาสักพักก็ได้ประมาณนี้ครับหนทางยังอีกยาวไกล summon เสร็จต้องมา up skill อีกนะครับ ก็คราวที่แล้วลืมเปิด skill ให้ดูก็ ใครอยากรู้ก็เข้ามาดูได้นะครับคง skill preview เนี่ยนะฮะ เป็นสามธาตุเบื้องต้นเราจะสามารถ summon ธาตุไฟมาได้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนธาตุก็ ไป หาของมาถ้าผมจำไม่ผิดนะ ค่อยเปลี่ยนธาตุกันเองนะครับ ใน skill ก็มีหลายสายเลยธาตุไฟก็ เนี่ยครับ Flame Ray อัปเกรด skill หนึ่งกลายเป็นอะไรอย่างนี้ ก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเข้ามานะครับลองอ่านกันดู เห็นเขาว่ากันว่า ธาตุน้ำจะเป็นตัวบุก พวก arena พวกอะไรได้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกลดเกจแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ย นะครับส่วนธาตุลมเขาบอกว่ากากผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะ ไม่รู้เป็นสายไหน เห็นบอกเหมือนอีฟิตลมอะไรเงี้ยแรงตาม damage แรงตาม speed แรงตาม debuff บนหัวศัตรูนะครับ ใช่ป่าวะหรือว่าธาตุไฟวะ เนี่ยเนี่ยธาตุไฟใช่ ulti ธาตุไฟ ธาตุไฟเป็นแบบ damage จ๋าๆนะครับผม ธาตุน้ำ skill หมู่เยอะ ส่วนธาตุลมเดี๋ยวไปศึกษาแล้วมาว่ากันอีกทีครับ คลิปนี้เริ่มยาว โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ คงต้องขอจบการรีวิวมังกรทั้งสามธาตุนะครับส่วนไอ้สองธาตุ ไอ้ธาตุ อยู่ไหนวะกดเข้าไปดูกันก็ได้ ส่วนธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับผม เหมือนว่ามันยังไม่ต้องใช้สร้างโฮมูนคูดผมก็เลยยังไม่ได้ลง ลงทดสอบเอาไว้เฉยๆนะครับแต่เห็นเขาบอกว่า มันต้องลงไว้ใช้ up skill นะฮะ ก็เดี๋ยวสร้างเสร็จก่อนแล้วค่อยมาว่ากันแล้วกัน ก็ตอนนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไปสร้างต่อใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้นะฮะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย มือหน่อยแล้วกัน แสดงว่าเราเซตทีมมาโอเคแล้วนะฮะโอ้ย skill หมูไม่มาเฮ้ยแม่งล่วง เฮ้ยชนะ